กาแฟ Starbucks ที่หลายคนรู้จัก เป็นร้านกาแฟที่มีสาขาทั่วโลก ความสำเร็จของ Starbucks ในวันนี้ สร้างขึ้นมาโดยเด็กยากจนคนหนึ่งที่ชื่อ Howard Schultz มาฟังเรื่องราวกันครับ Howard Schultz เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าสาม ในย่านบรุกลิน นิวยอร์ก ครอบครัวของเขายากจนมาก พ่อของเขา เฟร็ด ชูลส์ ทำอาชีพคนขับรถบรรทุก และแม่ของเขา อีเลน ชูลส์ เป็นแม่บ้าน และมีพี่น้องอีกสองคน คือรอนนี่กับไมเคิล เขาจึงต้องทำงานตั้งแต่เด็ก ทั้งขายหนังสือพิมพ์ ล้างจาน และทำงานในร้านขายของชำ ชีวิตวัยเด็กที่ยากลำบากเหล่านี้ ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่มีความอดทนมุ่งมั่น และใฝ่ฝันที่จะมีชีวิตที่ดีกว่า จึงทำให้เขากลายเป็นเด็กที่มีความตั้งใจเป็นอย่างมาก จนได้รับทุนไปเรียนต่อ ในมหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นมิชิแกนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เมื่อเรียนจบ เขาได้เริ่มทำงานเป็นฝ่ายขายที่บริษัท Xerox อยู่หลายปี และต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เขาได้เข้าไปทำงานในบริษัทผลิตอุปกรณ์เครื่องครัวในบ้านจากสวีเดน ที่ชื่อว่า Hamma Plus และที่นี่เองทำให้เขารู้จักกับ Starbucks เพราะ Starbucks เป็นลูกค้าที่สั่งเครื่องบดและชงกาแฟกับบริษัทที่เขาทำงานอยู่ ในตอนนั้น Starbucks เป็นร้านกาแฟในเมืองซีแอตเทิลที่ก่อตั้งโดยหุ้นส่วนสามคน คือ เจอร์รี่ บอลวิน เซฟ ซีเกิล และกอร์ดอน โบเคอร์ ซึ่งทั้งสามคนนี้มีความหลงไหลในการดื่มกาแฟเป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจที่จะหุ้นกันเพื่อเปิดร้านกาแฟเล็กๆในซีแอตเทิล โดยใช้ชื่อ Starbucks ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายโมบิดิกของเฮอร์แมน เมลวิลล์ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง Howard Schultz ได้เดินทางมาที่ Starbucks ในเมืองซีแอตเทิล และได้ลองชิมกาแฟสุมาตราที่ร้านนี้เขาประทับใจเป็นอย่างมาก และคิดในใจว่าวันหนึ่งเขาต้องมาทำงานที่นี่ และหลังจากนั้นเพียงหนึ่งปี เขาก็ได้เข้ามาทำงานเป็นฝ่ายการตลาดให้กับ Starbucks และต่อมาในปี หนึ่งเก้าแปดสาม Howard Schultz ได้มีโอกาสเดินทางไปดูงานที่ประเทศอิตาลี เขาประทับใจในบรรยากาศร้านกาแฟสไตล์อิตาลี รวมถึงประสบการณ์การดื่มกาแฟของที่นั่น ทำให้เขาเกิดความคิดจะนำมาปรับใช้กับที่สหรัฐอเมริกาด้วย โดยเขาอยากจะให้ร้านกาแฟกลายเป็นสถานที่ที่สำหรับการนั่งพูดคุย มีความเป็นชุมชน เป็น third place ที่ผู้คนมาใช้ชีวิตกันนอกเหนือจากที่บ้านและที่ทำงาน และในตอนนั้นไม่มีใครเห็นด้วยกับไอเดียของเขาเลย ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เขาจึงตัดสินใจลาออกจาก Starbucks เพื่อมาเริ่มทำสิ่งที่เขาเคยคิดไว้ให้เป็นจริง โดยการเปิดกิจการร้านกาแฟในแบบของตัวเอง ซึ่งก็คือร้าน Il Giornale ร้านกาแฟสไตล์อิตาเลียน โดยมีลูกค้ามาอุดหนุนหลายร้อยคนตั้งแต่วันแรกที่เปิด และร้านของเขาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ต่อมาในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เขาก็ได้เข้าซื้อกิจการ Starbucks ในราคา สามจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาทในขณะนั้น เนื่องจากตอนนั้น ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมคุณภาพสินค้า โดยได้ควบรวมเข้ากับร้าน Il Giornale ของเขาเอง และใช้ชื่อ Starbucks มาจนถึงปัจจุบันนี้ หลังจากวันนั้น Howard Schultz ก็ได้เปลี่ยน Starbucks ให้กลายเป็นร้านกาแฟที่ไม่ได้จำหน่ายกาแฟคุณภาพเยี่ยมเพียงอย่างเดียว แต่ยังกลายเป็นสถานที่ที่ให้ผู้คนได้มาพบปะพูดคุย และมีวัฒนธรรมองค์กรเฉพาะตัว จนตอนนี้กลายเป็นร้านกาแฟที่มีสาขามากกว่า สามหมื่นแปดพัน สาขาใน แปดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม และมีแผนที่จะขยายไปให้ถึง ห้าหมื่นห้าพัน สาขาในปี สองพันสามสิบ ทำไม Starbucks ถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ ข้อแรก มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน Howard Schultz มองเห็นศักยภาพของ Starbucks ตั้งแต่แรก เขาเชื่อมั่นในการสร้างร้านกาแฟให้กลายเป็น Third Place ของลูกค้า สถานที่ที่ผู้คนสามารถมาผ่อนคลาย พบปะสังสรรค์และทำงาน ถึงแม้จะนำเสนอไอเดียแล้วถูกปฏิเสธก็ตาม เขาก็ยังเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของเขา จนถึงขั้นลาออกไปลองทำร้านของตัวเอง สอง ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ลูกค้า เขามุ่งมั่นที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าทุกคนที่เข้ามาในร้าน Starbucks เขาใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่าง ตั้งแต่เมล็ดกาแฟที่คัดสรรอย่างดี บรรยากาศในร้าน ไปจนถึงพนักงานที่ให้บริการอย่างเป็นมิตร สาม สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง เขาเชื่อว่าพนักงานคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จ เขาจึงสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับพนักงาน ส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ รวมถึงมอบสวัสดิการที่ดีให้กับพนักงาน ที่ผ่านมา Howard Schultz ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ Starbucks ถึง สาม รอบด้วยกัน ครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถึงปี สองพัน ครั้งที่สอง ในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะส่งมอบตำแหน่งให้กับเควิน จอห์นสัน และครั้งที่สาม คือการกลับมาเป็นการรักษาการในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และส่งต่อตำแหน่งให้กับ ลักษแมน นรสิมหัน เมื่อเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยเขาลดบทบาทตัวเองลง เป็นเพียงแค่ที่ปรึกษาและคณะกรรมการ จบแล้วครับ สำหรับเรื่องราวของ Howard Schultz ขอบคุณครับ